สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีค่ะ ณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขออภัยมาช้านะ แต่ว่ามาแล้วนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดวงของคุณในเดือน กุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พลังงานของชาวพิจิกนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตำรับโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พลังงานของชาวพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Be patient นะคะ เหมือนกับชาวพิจิกนะคะ คุณอาจจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องอดทนนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มาขวางกั้นนะคะ ทำให้งานของคุณสะดุดนะคะ หรือเป็นลักษณะของ คุณมีความสามารถนะคะ ในด้านนี้มากๆ แต่หัวหน้าอาจจะให้โอกาสคนอื่นนะคะ ทำให้ เอ่อ คุณที่เหมือนกับมีความสามารถที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้แสดงศักยภาพนะ คุณจำเป็นต้องอดทนรอคอยนะคะ เพราะว่า คนที่เขาได้รับหน้าที่หรือเขาช่วงชิงงานไปจากคุณเนี่ย เหมือนเขาก็อาจจะยังทำไม่ได้ดีนะคะ และหลังจากที่เขาอาจจะทำพลาดหรือเสียโอกาสอะไรบางอย่างนะ แสดงว่าโอกาสตรงนี้จะมาเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะนั้นอาจจะต้องอดทนรอคอยสักนิดนึงนะคะ อุปสรรคที่อาจจะทำให้งานของคุณหรือธุรกิจของคุณอาจจะต้องสะดุดหยุดไปนะคะ พลังงานใบที่สองนะคะ Give yourself the best นะคะ โอ้ แต่ว่า พิจิกนะคะ อาจารย์ว่าคุณเนี่ยไม่อยู่เฉยๆนะคะ ถ้าไม่ได้ทางนี้คุณก็จะไป เอ่อทำในทางอื่น วิธีอื่น งานอื่น โปรเจกต์อื่น ส่งเสริมด้วยโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ ที่จะทำให้พลังงานของชาวพิจิกนะคะ เหมือนคุณยิ่งเจอปัญหา คุณยิ่งต้องทำให้มันดีที่สุด คุณยิ่งทุ่มเทนะคะ ให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ มันกำลังส่งผลแล้วนะคะ ผลงานที่คุณสร้างนะคะ กับคนที่ <laughs> ฉกฉวยโอกาส ช่วงชิงโอกาสไปจากคุณนะ อาจจะเทียบกันไม่ได้เลยก็ได้นะคะ เพราะคุณมาในรูปแบบของ เอ่อ ความสำเร็จที่เป็นชิ้นโบแดงมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวพิจิก เพราะนั้นเห็นไหม ถ้าเกิดมันมีอะไรที่มาทำให้คุณต้องสะดุดนะ อย่าหยุดที่จะเหมือนกับ รอโดยที่ไม่ทำอะไรนะคะ ขอให้คิดหาทางออกหาทางแก้ไขนะคะ แล้วคุณจะเจอหนทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ พลังงานใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพิจิกนะคะ give yourself the best นะคะ คุณจะทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองแล้วนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคุณอดทนนะคะ กับงานเก่ากับที่ทำงานเก่ามามากแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีคนที่เข้ามา offer งานใหม่ที่ดีกว่า โอกาสใหม่ที่ดีกว่าขึ้นมานะคะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะรอในสิ่งตรงนี้ได้แล้ว อาจจะต้องคว้าโอกาสใหม่นะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานที่ทำงานนะคะ เพื่อรับกับโอกาสสำคัญโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ โอเค พลังงานใบต่อไปจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ Positive intention ว้าว พิจิกนะคะ ยังมีพลังงานบวกๆนะคะ ที่จะทำให้ชาวพิจิกเนี่ยลุกขึ้นมามีกำลังใจในการที่จะทำในสิ่งดีๆนะคะ หรือเป็นลักษณะของลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะมีคนที่เข้ามา support นะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ คนรักหรือเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือผู้ใหญ่ที่เข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ Believe โอ้โห คุณยังมีความเชื่อมั่นนะคะ ในพลังงานความสามารถของคุณนะคะ คุณยังเชื่อมั่นในเรื่องของการทำดีจะต้องได้ดีนะคะ เพราะนั้นเมื่อคุณเหมือนกับ มาในเส้นทางที่คุณหวังแล้วก็ตั้งใจมากๆแล้วนะคะ คุณไปต่อแน่ๆนะคะ พลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีมือที่มองไม่เห็นเนี่ยมาช่วยคุณนะคะ เรือน้อยที่กำลังฝ่าคลื่นลมนะคะ อาจจะเอ็นเอียงนะคะ หรือคุณอาจจะหมดแรงพาย มีมือที่กำลังมาช่วยคุณให้ดันนะคะ เรือลำน้อยของคุณความหวังงานธุรกิจของคุณเนี่ยให้ไปนะคะ สู่จังหวะ ของงานของธุรกิจที่มันดีกว่านะคะ ไม่ต้องมาติดแงกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม บางคนอาจจะเจอผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนเข้ามา support นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เห็นในพลังงานความสามารถของคุณมากๆนะคะชาวพิจิกนะ เดี๋ยวเรามาดูกับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ว่าไพ่จะเป็นยังไงนะคะ ว้าว The Star ค่ะ โอ้ พลังงานของชาวพิจิกอาจารย์ว่า ศักยภาพความสามารถของคุณเนี่ยมันโดดเด่นมากๆนะคะ ต่อให้มีคนเข้ามาปิดกั้นนะคะ มันก็ปิดกั้นได้ไม่นานนะคะ เพราะว่าดวงดาวมันพร่างพราวแสงแล้วนะพิจิกนะคะ อะไรที่คุณได้ทำมานะ มันกำลังจะส่งผลความสำเร็จที่มันดีมากๆนะคะ อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดัง อาจจะเหมือนกับว่า มัน มันได้รับมงได้รับรางวัลได้รับอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณแบบโด่งดังมีชื่อเสียงหรือสร้างผลงานที่ดีขึ้นมากๆนะคะ มีงานติดต่อเข้ามามากๆ หรือบางคนกำลังสำเร็จในงานออนไลน์นะคะ ธุรกิจออนไลน์ หรือเป็นลักษณะของการเป็นดารานักร้องนักแสดงที่กำลังโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ ผลงานเป็นที่น่าจับตามองมากๆนะคะ The Star ขึ้นมานะคะ ว้าว <laughs> The Star มากับ The World นะ ไม่ปังเดือนนี้จะปังเดือนไหนนะชาวพิจิกนะคะ งานออนไลน์ธุรกิจออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวขนส่งต่างๆนะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ใครที่อาจจะทำงานกับชาวต่างชาตินะคะกำลังประสบความสำเร็จ เข้าช่องถูกแล้วก็ได้นะคะ ชาวพิจิกนะ อารมณ์แบบนี้หรือ คนที่โสดนะ พบกับความรักทางไกลนะคะ หรือคนที่มีคู่จะได้เจอคนรักของคุณหรือเปล่านะคะ The Star แล้วก็ The World นะคะ ว้าว พลังงานมาเต็มมากนะพิจิกนะคะ เดี๋ยวก็ดูรายละเอียดกันต่อนะคะ เหมือนกับถ้าใบแรกที่ขึ้นมาเนี่ย Be patient ถ้าคุณอดทนรอจังหวะ รอเวลาอะไรบางอย่างมาเป็นเวลานานอาจารย์ว่า The Star The World นะคะกำลังบอกว่ามันกำลังจะถึงเวลาที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ ดวงดาวที่พร่างพราวแสงตรงนี้นะคะ มงมาลงที่พิจิกแน่ๆเลย มาดูกันต่อค่ะ ว้าว พอแค่นี้ได้ไหมคุณได้สามใบที่มันปังมากๆนะคะ The Sun ค่ะพิจิก โอ้ยอะไรจะปังขนาดนี้นะคะ The Sun นะคะขึ้นมาในตำแหน่งของการติดต่อประสานงานนะคะ การดีลกับลูกค้าแสดงว่าคุณกำลังจะได้รับงานใหญ่ การดีลกับลูกค้าได้รับความสำเร็จนะคะ การเจรจาเป็นหุ้นส่วนอะไรเนี่ยกำลังได้รับการตอบรับขึ้นมานะคะ การส่งออกนะคะ หรือมีออเดอร์ใหญ่ๆ ปังๆเข้ามานะคะ พลังงานของชาวพิจิกนะคะ ปังมากนะ The Sun กับ The Star แล้วก็ The World นะคะ เป็นไพ่ ชุดใหญ่นะคะ Major Arcana ทั้งสามใบเลย มาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง Magician ค่ะ ว้าว พลังงานของชาวพิจิกนะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เหมือนกับทำงานร่วมกับคนเก่งๆนะคะ อาจเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือเป็นตัวคุณที่กำลังจะได้ เอ่อ เรียนรู้ ได้รับทุนการศึกษานะคะ ได้เรียนต่อ ได้ศึกษาต่อเฉพาะด้านเฉพาะทางอะไรบางอย่างนะคะ หรือสอบติดที่ไหนที่มันโด่งดังที่มันเด่นดังมหาลัยที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ The World ต่างประเทศก็ได้นะคะ โอ้ พลังงาน สี่ใบก็ยังเป็นไพ่ชุดใหญ่หมดเลยนะคะ อะไรจะขนาดนั้น มีไพ่ของราชาถ้วยค่ะ พลังงานชาวพิจิกนะคะ มีไพ่ของไฮโรแฟนต์นะคะ โอ้อาจารย์ว่าเดือนนี้คุณอาจจะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ไพ่พระขึ้นมาแล้ว อืม คำอธิษฐานของคุณอาจจะเป็นจริงนะคะ อาจจะต้องไปแก้บนกันแล้วนะ ชาริออตค่ะ ทำไมได้แต่ไพ่ชุดใหญ่ Temperance นะคะ โอ้ มันเป็นไพ่ชุดใหญ่กี่ใบละ เจ็ดใบนะคะ มีไพ่ชุดเล็กราชาถ้วยมาใบเดียว โอ้ยหนึ่งเหรียญค่ะ สี่เหรียญนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ อัศวินเหรียญค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ มาลุ้นกัน <laughs> มาลุ้นกันนะคะ อีกหนึ่งใบ เจ็ดเหรียญค่ะ โอพิจิกไม่มีไพ่เสียเลย เป็นไปได้ยังไงนะคะ งงมาก เอ่อ ไพ่ดีหมดทุกใบเลยนะคะ ไม่มีใบไหนที่ไม่ดีนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ จะรู้สึกว่า อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณสู้มาตลอดนะ ที่คุณฝ่าฟันเพื่อสิ่งนั้นมาตลอดนะคะ เดือนนี้เห็นผลมากๆนะคะ ใครที่เหมือนกับลงทุนทำอะไรเนี่ย เดือนนี้ได้เงินก้อนใหญ่กลับมาแล้วนะคะ หรือใครที่ประกาศขายที่ขายทางนะคะ ขายได้ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือใครที่กำลังคิดที่จะขยับขยายธุรกิจนะคะ หาเพื่อนร่วมลงทุนนะคะ คุณจะได้คู่หุ้นส่วนคู่อะไรที่สามารถที่จะรวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่ แล้วก็ลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ที่ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะ ในเส้นทางธุรกิจของคุณตรงนั้นนะคะ คนที่ทำงานประจำนะ จะรู้สึกว่าในช่วงเวลาของกุมภาพันธ์นี้นะคะ ลู่ทางทางการเงินเนี่ย มันเข้ามาหาคุณดีมากๆนะคะ บางคนอาจจะมีงานพิเศษ มีเงินพิเศษจากโปรเจกต์จากอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ หรือบางคนพบเส้นทางอาชีพเสริมนะคะ งานอะไรบางอย่างที่มันเป็นรายได้สองทางนะคะ หรือไปร่วมทำงานกับใครนะคะ ได้เป็นเงินเก็บเงินก้อนใหญ่เข้ามา ได้เข้ามาแล้วกอดเงินเอาไว้แน่นเลยนะพิจิก <laughs> เดือนนี้กอดเงินนะคะ แสดงว่าเดือนนี้เริ่มวางแผนการเงินแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกว่า สถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ ต้องเก็บออมไว้นะคะ เป็นความเสี่ยงนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็ยังได้ไพ่ของการ มองในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้พิจิกเหมือนกับรายได้ที่ไหลเข้ามาเนี่ย คุณจะพยายามจับจ่ายใช้สอยอย่างประหยัดอย่างคุ้มค่ามากๆนะคะ ไม่อยากฟุ่มเฟือยเหมือนเดิมแล้วนะคะ คนที่ทำงานประจำการงานของคุณแปดไม้เท้านะคะ หลังจากที่อาจจะมีปัญหาติดขัดอะไรกำลังจะเดินต่อได้แล้วนะคะ แปดไม้เท้าก้าวหน้าพัฒนาไปมากๆนะคะ หรือพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดมากๆนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ คุณอาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ เป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ หรือมีเจ้านายใหม่ที่ไฮโรแฟนที่เป็นคนดีนะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลง เข้ามาจัดระบบระเบียบอะไรบางอย่างนะคะ Temperance ที่ทำให้งานของคุณเนี่ยมันพัฒนาไปได้ มันรันไปได้ดีขึ้น มันทำงานเป็นทีมกันได้ดีมากขึ้นนะคะ พิจิก โอ้ มันเหมือนกับปัญหาอุปสรรคมันผ่อนคลายมากๆ มันปลดล็อกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณมากๆนะคะ บางคนอาจจะปลดล็อกเรื่องของหนี้สินเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างด้วยนะคะ อืม การเงินโอเคเลยนะ การเงินดีนะคะ ลู่ทางทางการเงินเนี่ยเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เหมาะที่คุณจะเหมือนกับมีอาชีพอิสระทำฟรีแลนซ์นะคะ เหมาะที่คุณจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเพื่อสร้างรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ในช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อ๋อ ในเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภคุณได้ทั้ง The Sun ได้ทั้งอัศวินเหรียญ ได้ทั้งหนึ่งเหรียญนะ อาจารย์ว่ามีโชคมีลาภนะคะ อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ ชาวพิจิกนะคะ หรือมีโชคเรื่องการลงทุนนะคะ หุ้นหรืออะไรบางอย่างที่คุณติดขัดเนี่ยนะ จะขายได้นะคะ จะได้กำไรนะคะ หรืออย่างน้อยก็คือเสมอตัวมากๆนะคะ สามารถที่จะถอนคุณทุนคืนออกมาได้นะ เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยอาจจะมีการเจอคุณหมอที่เก่งๆนะคะ เมจิกเชียนนะคะ อาจจะมีการเดินทางไกล มีการเปลี่ยนคุณหมอนะคะ แล้วทำให้ผลการรักษาดีขึ้นมากๆก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาของเดือน เอ่อ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวพิจิก เดี๋ยวอาจารย์ค่อยดูให้นะว่าสิ่งที่ต้องระวังจะมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ในเรื่องราวของความรักนะคะ โอ้โห ความรักของชาวพิจิกอาจารย์ว่ามัน มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ มันมีการปรับเปลี่ยน มันมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มันมีความอยากมาเซอร์ไพรส์ อยากมามอบสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือไพ่สลับตัวตนกัน คุณเดินทางไปเซอร์ไพรส์คนรักของคุณก็ได้นะคะ Temperance หนึ่งเหรียญนะคะ พลังงานของ The Sun The Star แล้วก็ The World นะคะ บางคู่มีโอกาสได้รับเซอร์ไพรส์ขอมั่นหมายแต่งงานด้วยนะคะ The Sun นะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตกลงกันได้แล้วนะคะ ว่าความรักของคุณกับคนรักเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ The World ที่ขึ้นมานะคะ มาอยู่กับคุณหรือคุณไปอยู่กับเขานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่นะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ อาจจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ มาสร้างโลกใบเดียวกันแล้ว มาทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วก็ได้นะคะ ชาวพิจิก โอ้ยพลังงานดีมาก <laughs> นะคะ ใครที่รออาจจะเหมือนกับวีซ่าคู่มั่นวีซ่าแต่งงานนะคะ กรีนการ์ดอะไรบางอย่างมีเกณฑ์ที่ได้รับแล้วนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ แสงอาทิตย์ที่เหมือนกับว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่างมากๆ ความสำเร็จความสมหวังมากๆนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับ เรื่องที่คุณต้องระวังบ้างว่าไพ่ขึ้นมาดีมากดีทุกใบนะคะ สิบสาม ใบนะคะ เดี๋ยวขอดูสิว่ามีเรื่องอะไรที่ชาวพิจิกจะต้องระวังหรือเปล่านะคะ เราจะไม่ท้อและเราจะไม่เหลิงนะคะ โอ้ย มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าค่ะ อืม อะไรกันนะคะ ขออภัย เด็กถือถ้วยค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ อีกหนึ่งใบ มีไพ่ของ Tower นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ชาวพิจิกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ บางทีเวลาเงินทองอะไรเข้ามาเนี่ย อุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องฟืนไฟในบ้านนะคะ ใครที่ เอ่อ ชาร์จแบตไว้นะ มือถือ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถไฟฟ้าอะไรต่างๆ ระวังให้ดีนะคะ เอ่อ ปิดแก๊สให้เรียบร้อยนะคะ หลังทำกับข้าวนะ ทั้งสองหัวเลยนะคะ ทั้งวาล์วทั้งหน้าเตานะ อืม แล้วก็สถานการณ์อะไรที่แบบว่ามันมีความเสี่ยงนะคะ อย่าเข้าไปใกล้นะคะ อย่างที่ที่เขาอาจจะเหมือนกับจุดพลุกันนะคะ กระทะที่มันน้ำมันร้อนๆนะ เดินห่างๆหน่อยนะคะ ถ้าอยู่ริมถนนแล้วมีใครทอดอะไรนะคะ ระวังอุบัติเหตุเข้ามานะคะ พลังงานของไพ่เดทนะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ ชาวพิจิกนะคะ แต่เป็นพลังงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ บอกบอกว่าพิจิกนะคะ คุณจะเหมือนกับ ฟื้นนะคะ จากปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เด็กถือไม้เท้าหรือมีไอเดียใหม่ๆ ไอเดียสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง หรือได้รับโอกาสใหม่ๆจากผู้ใหญ่ที่เข้ามานะคะ เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ชาวพิจิกเหมาะที่จะทำตัวเหมือนกับนอบน้อมถ่อมตนนะคะ ทำตัวเหมือนกับว่าเป็นน้ำที่มันเอ่อขอดแก้วนะคะ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ เราจะได้เรียนรู้ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ จากผู้ใหญ่จากคนที่เห็นถึงพลังงานความสามารถในตัวของเราได้ดีมากขึ้นนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่ไพ่อยากจะบอก เดี๋ยวจันดูให้ ห้าไม้เท้าค่ะ สามเหรียญค่ะ หก หกเหรียญค่ะ ราชาเหรียญว้าว ราชาดาบค่ะ โอ้ พลังงานของชาวพิจิกนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องของคู่แข่ง เรื่องของคู่แค้น <laughs> นะคะ ใครที่เจ้าคิดเจ้าแค้นคุณ ใครที่พยายามแข่งขันกับคุณนะคะ เหมือนเขายิ่งเห็นคุณได้รับโอกาสดีๆนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามาเขายิ่งอิจฉานะคะ อาจจะพยายามเข้ามาขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะเหมือนกับว่า เราเนี่ยฟังผู้ใหญ่นะคะ เราเหมือนกับไม่ ไม่ลงไป ไปเล่นเกมกับเขาไม่ลงไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเขานะคะเราได้รับโอกาสได้รับงานอะไรนะคะได้รับโครงการโปรเจกต์อะไรเข้ามาแล้วทำให้ดีที่สุดนะคะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งอย่าไปสนใจกับคำพูดนะคะ คำเยาะเย้ยคำถักถางคำอะไรบางอย่างนะคะไม่งั้น Tower ตรงนี้มันอาจจะเป็นลักษณะของการเก็บอารมณ์ไม่ได้แล้วก็ไประเบิดอารมณ์นะคะซึ่งมันจะเข้าทาง คนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะที่อาจจะทำให้ discredit คุณได้นะเพราะนั้นในช่วงเวลานี้นิ่งๆไว้นะคะ อืมเหมือนกับเรามีอะไรเราตั้งใจทำลุยในแบบของเรานะคะเรื่องของความขัดแย้งอะไรนะคะห้าไม้เท้าตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะเราควรจะประสบความสำเร็จนะคะบางคนมีเกณฑ์ที่เหมือนกับทุ่มเทมากๆกับงานกับธุรกิจแล้วดูสิคุณอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้นะคะไพ่ของราชาเหรียญขึ้นมาแล้วนะคะพิจิกฉะนั้น โอกาสทางการเงินลู่ทางอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วนะคะคว้าให้ได้นะคะชาวพิจิกนะคะส่งกำลังใจไปให้นะคะขอให้เป็นช่วงเวลาที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะดีทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะแล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Super Thanks และเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ